พระเจ้าทรงประทาน สิ่งต่างๆและทรงตอบสนอง ต่อความปรารถนา ในหัวใจของเรา แต่ข้าพเจ้าอยากจะหนุนใจ พระวันนี้ให้เราปรารถนา ที่อยากจะพบกับพระองค์ ให้หัวใจของเรา แสวงหาพระองค์ ให้หัวใจของเรา ปรารถนาที่จะพบพระองค์มากกว่าสิ่งอื่นใด ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา พระเจ้าพระบิดา เช้าวันนี้ข้าพระองค์เข้ามาด้วยหัวใจ ที่ปรารถนาที่จะพบกับพระองค์ ข้าพระองค์ปรารถนาจะพบกับพระองค์จริงๆ ข้าพระองค์ปรารถนาที่จะสัมผัสพระองค์ และอยู่ในความสัมพันธ์ ที่เป็นความสัมพันธ์ระหว่างข้าพระองค์กับพระองค์ ความสัมพันธ์ที่ข้าพระองค์เคยสัมผัส ความอบอุ่นในหัวใจ สันติสุข การเล้าลมใจ กำลังที่พระองค์ประทานให้ และความช่วยเหลือทุกอย่าง เมื่อข้าพระองค์ ได้พบกับพระองค์ ข้าพระองค์ก็ไม่มีความกังวลใจใดๆอีกต่อไป ไม่กลัวอีกต่อไป และข้าพระองค์ก็สามารถที่จะหัวเราะ ชื่นชมยินดี ขอพระวันนี้ที่ การทรงสถิตของพระองค์ มาเถิดพระองค์เจ้าค่ะ ขอการทรงสถิตของพระองค์ ขอการทรงสถิตของพระองค์ ขอโปรด ให้เราได้เข้ามามีความสัมพันธ์กับพระองค์ ขอพระองค์ทรงเคลื่อนไหว พระองค์ผู้เดียวที่สามารถตอบสนอง ทุกคนได้ บ้าง ก็มาพร้อมกับ ภาระ บ้างก็มาพร้อมกับความกังวลใจ แต่ก็มีบางคน ที่มาพร้อมกับ หัวใจที่วางใจในพระองค์ บางคน มาด้วยหัวใจแห่งการยอมจำนน และเขาอธิษฐานต่อพระองค์ว่า ลูกอยากมีชีวิตอยู่เพื่อพระองค์ เป้าหมายในชีวิตของลูกนั้นเปลี่ยนไป ไม่เหมือนเดิม เป้าหมายที่ เคยมีเพียงแค่ตัวของลูกเอง แต่วันนี้ เป้าหมายในชีวิตของลูกมันเปลี่ยนไปแล้ว คือการที่ลูกอยากมีชีวิตอยู่เพื่อพระองค์ บางก็มาพร้อมกับ ความปรารถนา ที่อยากเดินติดตามพระองค์จนถึงวันสุดท้าย ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้า ทุกความปรารถนา ในเช้าวันนี้ ขอมอบต่อพระองค์ พระเจ้าผู้เดียวที่ตอบสนองทุกความปรารถนาและทุกความต้องการ ผู้ที่ปรารถนาจะพบกับพระองค์วันนี้เขาจะได้พบกับพระองค์ ผู้ที่มาพร้อมกับภาระ พระเจ้าจะเอาแอบออกจากบ่าของเขา และพระองค์จะประทานสันติสุข และการช่วยกู้ ผู้ที่หัวใจของเขา เข้ามาหาพระเจ้าด้วยการมอบถวายชีวิตของเขา ชีวิตที่เคยเป็นของเขาวันนี้เขามอบถวายให้เป็นขององค์พระเยซูคริสต์ และปรารถนาจะมีชีวิตอยู่เพื่อพระองค์ ก็ขอพระองค์ทรงนำย่างเท้าของเขาไปเถิด ขอพระวิญญาณทรงนำชีวิตของเขาเถิด เพื่อเขาจะเดินอยู่ในแผนการของพระเจ้า แผนการที่มีการปกป้อง มีพระพร มีการสนับสนุน มีพระคุณ มีสิ่งดีทุกอย่าง จากสวรรค์ ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้า ข้าพระองค์ปรารถนาสิ่งหนึ่ง คือตลอดชีวิตของข้าพระองค์ ทุกวินาที แม้วันนี้ยังไม่สามารถเป็นเช่นนั้นได้ แต่ข้าพระองค์ปรารถนาว่าวันหนึ่ง ชีวิตของข้าพระองค์ ทุกอิริยาบถ ทุกสิ่งที่ข้าพระองค์ทำ ข้าพระองค์จะทำ และทำให้พระเจ้าทรงได้รับเกียรติ ได้รับพระเกียรติ ทุกสิ่งที่ข้าพระองค์ทำจะเป็นการนมัสการพระเจ้า แม้วันนี้มันยังไม่เป็นเช่นนั้น แต่ข้าพระองค์เชื่อว่าเมื่อข้าพระองค์มีความปรารถนาเช่นนี้ และอธิษฐาน ร้องขอต่อพระองค์พระองค์จะ ทำให้ความปรารถนาของข้าพระองค์นั้นสำเร็จ พระองค์จะประทานพระคุณและความช่วยเหลือ ชีวิตที่สามารถเป็นพระพรต่อคนอื่น ชีวิตที่เป็นตัวแทน ขององค์พระเยซูคริสต์ในโลกนี้ ให้สมกับการที่เราถูกเรียกว่าคริสเตียน ชีวิตที่เป็นแบบอย่างต่อกันและกัน ด้วยการดำเนินชีวิตอันบริสุทธิ์ เพื่อเป็นที่ถวายแด่ องค์พระผู้เป็นเจ้า และสิ่งที่สำคัญที่สุด พระเจ้าค่ะ นี่คือคำอธิษฐานที่จริงใจ ว่าการดำเนินชีวิตในโลกนี้ที่เป็นคริสเตียน ไม่ใช่เรื่องง่าย กำลังของเรานั้นมีจำกัด และเราก็สามารถถูกล่อลวง ถูกหลอกความคิด เราสามารถที่จะหลงไปได้ เรามีโอกาสที่เราจะตัดสินใจผิด กระทำผิด เราต้องการความช่วยเหลือจากพระองค์ ในทุกๆวันไม่ใช่เพียงแค่วันนี้ แต่ข้าพระองค์จะอธิษฐานต่อพระองค์ในทุกวันว่า ขอพระองค์ประทานความช่วยเหลือ ที่ทุกวัน ข้าพระองค์จะเดินด้วย การระแวดระวัง รักษาใจ รักษาความคิด และระแวดระวังในการดำเนินชีวิต ให้ถูกต้อง ข้าพระองค์สารภาพกับพระองค์ ด้วยความจริงใจว่า ไม่ใช่สิ่งที่ง่าย แต่โดยพระคุณของพระเจ้าที่มีอย่างล้นเหลือในชีวิตของเรา เราขอพึ่งพาพระคุณของพระเจ้าเพื่อเราจะเป็นเช่นนั้น เราขอพึ่งพาพระกำลังของพระเจ้าในทุกๆวัน เราไม่อยากใช้กำลังของเราเลย แต่เราปรารถนาจะใช้ พระกำลังของพระองค์ เพื่อเราจะดำเนินชีวิต เป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้า ในทุกอิริยาบถ ขอพระวิญญาณทรงนำเราสอนเราเตือนเราช่วยเรา เพื่อชีวิตของเราจะเป็นเครื่องบูชาที่มีชีวิตอันบริสุทธิ์และเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้า ขอพระเกียรติทั้งสิ้น ทุกสิ่งที่เราทำ ทุกการนมัสการ ทุกการกระทำที่ จะแสดงถึงการนมัสการพระเจ้านั้น ในชีวิตของเรา จะเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระองค์ แต่เพียงผู้เดียว เราจะไม่แย่งเกียรตินี้ไปจากพระองค์ เราจะไม่ยกตัวเองขึ้น เราจะไม่แสวงหาชื่อเสียงการยอมรับ แต่เราแสวงหาที่จะทำให้พระเจ้าได้รับพระเกียรติในชีวิตของเราอย่างแท้จริง ขอพระเจ้าทรงอวยพร พี่น้องที่มีหัวใจแสวงหาพระเจ้า ประทานให้แก่พวกเขา อย่างล้นเหลือ ไม่เพียงแค่ตัวของเขาเอง แต่เพื่อชีวิตของเขาจะเป็นพรต่อคนมากมายได้ ข้าพระองค์ขอบพระคุณและสรรเสริญพระองค์ ในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน